อันนี้เมนชีทอดเดือยไก่เนาะเอามาเดินไกลๆดูเดือยยาวโคตรๆเลยนะตัวน,นี้นะชีทอดให้ดูค่อยจะใส่ขีนเนาะวายกยูเป็นไนทุกคนจับยี้ดิแทุก มันเป็นคือคิดนะมลุกง่ายๆต้องเป็นของมีคมอืมไม่ตัดนะบีอันนี้ม,มันโบออนะ่นาง่ายอะปวเลยนะจ็บมาแล้วอืมหยุดลงมาแล้ว แลเ,เบื้องอีกเบื้องหนึ่งเนาะอ้าวตัวนี้ออกมันนี้นะตัวนี้ไปจับออกขาตัวนออกนะจีบนยวสนใจับขาตรงนี้าาข้อไหมเดี๋ยวกิน <c oughs> ตกใจน้ำไก่ มิดไปมาเก็บเอารูปมารูปน่าประวัติมีหืวออกไว้ เดักให้ดีๆมาแล้วโอเคเอาขึ้นมาลเลยเมื่อเช้านี้ไก่ตัวนี้มันมาตีไก่คอยน้อยตายเนาะบอกเลยว่าตายไก่ตัวนี้แทงเข้าไปแทงเข้ากลางนะเอื้อกวนนี่ด้วยเสียกไก่พอปันไปหนึ่งตัวเนาะ,ะก็เลยต้องถอดมันออกอันนี้ เอายามาทาเนาะเดี๋ยวเขาก็หายหรือจวะวัทาก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ไปสะดวกต้นไปสอยัง้า